สวัสดีค่ะ จะเก็บผักกาดหอมป่าไปแกงอีกค่ะ เก็บเลย ฟันปลาเห็นชัดมากเลยตอนนี้ค่ะ น่ะ ฟันปลา เสียดายยางมากเลย เนี่ยค่ะ ยาง ยาแก้ปวดจะอยู่ที่ยางขาวๆนี่นะคะ น่าเสียดายมาก เก็บใบแล้วก็จะเก็บ
Those greens good to eat?
Yeah.
Real? What kind of green is it?
Um, wild Lettuce.
It's what?
Wild Lettuce.
Oh, wow.
This, you don't know this is painkiller.
Wow, that's beautiful.
Yeah, you can make tea.
And you make tea?
Uh-huh. You can make tea. Or when I, I mean somebody they they have migraine.
Uh,
Yes.
that's in thank you so much for sharing. Thank you.
You are welcome.
That's
Very, very welcome.
have a blessed day.
Thank you, you too. เห็นไหมคะ ใช่ว่า ใช่ว่าฝรั่งจะรู้จักนะคะ แล้วถึงเขารู้ ถามเขา ถึงเขา เขารู้ว่าคืออะไร เขาก็ไม่เก็บเดี๋ยวนั้นนะคะ บางคนส่วนมาก ส่วนมากไม่เก็บ อืม เขา เขารู้ เขาฟังเฉยๆ เขาถามเรา แต่ว่า เขาก็ไม่เก็บค่ะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าบ้านเมืองนี้ค่าประกันสุขภาพแล้วก็ค่าหมอมันแพง จะกินอะไรเขาก็ต้องให้มั่นใจซะก่อนนะคะ อุ๊ย อุ๊ย อย่าง อย่างเวลาบอกเขาว่า wild Lettuce เนี่ยค่ะ ถ้า คือเรา เราออกเสียงไม่เหมือน ไม่เหมือนเขาไงคะ เขาอาจจะ เขาอาจจะแกล้งทำเป็นเข้าใจ แต่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ เพราะว่าบอกเขาไปว่า wild Lettuce มันจะต้องออกเสียง แค่คำว่า Y W I L D เนี่ยค่ะ ป้ายังออกเสียงไม่ ไม่ ไม่ได้แล้ว ออกเสียงได้ไม่เหมือน ยิ่ง Lettuce Lettuce อย่างเงี้ยค่ะ Lettuce มันจะออกเสียงคล้ายๆ เมื่อก่อนป้าพูดไม่ได้ Lettuce จนสามีเพื่อนนะคะเขาบอกว่าให้ใช้ใช้คำว่า let us เขาว่าอย่างเงี้ย <laughs> let us <laughs> ช่างเถอะค่ะ แล้วรับรองผู้หญิงคนนั้นแกแกไม่รู้หรอกว่าคืออะไร เพื่อมารยาทแกก็แกล้งทำเป็นเข้าใจไปอย่างนั้นแหละค่ะ ถ้าเก็บไปวันนี้ยังไม่ได้แกงก็จะต้มไว้ก่อนค่ะ จะต้มไว้ก่อน ก็บีบเป็นเป็นก้อนๆเป็นปั้นๆไว้แบบขี้เหล็กค่ะ กลัวเขาถอนก่อนค่ะ แล้วตรงนี้ก็ยังมีหม่อน เนี่ยค่ะ คือใบหม่อน จะเก็บใบหม่อนไปทำเป็นน้ำแทนน้ำยะนาง เก็บหม่อนด้วยนะคะ อันนี้ ไปเก็บที่อื่นด้วยหม่อน พอคั้นแล้วน้ำมันจะเป็นหวานหวานนัวนัวเก็บใบหม่อน โอ้ใบหม่อนตรงนี้อีกค่ะ นี่ นี่ ได้หม่อนหลายใบแล้ว นี่ค่ะใบหม่อน เนี่ยใบหม่อน นี่ เก็บผักนี่สนุกสนุก สนุกพอๆกับเก็บเห็ด ส่วนส่วนตรงนี้นะคะเนี่ยเป็น เป็นผักซุปจิงจูฉ่ายเนี่ยค่ะเนี่ยเป็นจิงจูฉ่าย จิงจูฉ่ายเกาหลี แล้วส่วนอันเนี้ยค่ะ เหมือนมากเลยแต่มันไม่ใช่นะคะ มันไม่ใช่ผักโขมฝรั่งนะ แต่เหมือนดูใบคล้ายๆ แต่ใบมันจะเป็นสามเหลี่ยม แต่มันไม่ใช่ผักโขมฝรั่งแต่ไม่รู้ว่าว่าคือผักอะไรค่ะ อุ้ยหอม หอมเหมือนกับอยู่กลางดงดอกชมนาทเลย หอมเหมือนกับกลิ่นลูกเดือย เหมือนกับอยู่ในป่าเดือยเลย ยาง <laughs> กลัวยางจะโดนเสื้อค่ะ กี่นาทีแล้วเนี่ย ห้านาทีแล้ว รกกว่าครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วที่มาเก็บน่ะ ยังไม่รกแบบนี้นะคะ นี่รก นี่ยังน้อยนะ พอเวลาเอาไปต้มแล้วยุบ ต้มแล้วยุบ เก็บตรงนี้ ขอโทษนะคะ หันหลัง นี่ค่ะ นี่ จะเก็บต่ออีกประมาณอีกเท่าหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือที่มาเก็บครั้งนึงนั้นเนี่ยค่ะ เห็นไหมกำลังจะแตกยอดออกมาอีก รกมากเลย แล้วนี่ก็เป็นหนามค่ะ หนามกระทิงนี่ก็ ก็เป็นหนามลงไปไม่ได้เลยค่ะ อากาศ ห่าน ห่านสามตัวนั้นไปไหนแล้วก็ไม่รู้ และอีกหน่อยอันนี้ก็จะออกดอก ออกดอก อ้อ นี่เป็นดอกแล้วอีกหน่อยก็จะเป็น เป็นผลเหมือนมะเขือพวงเลย แต่มันไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นพิษค่ะ นี่ ดูฟันปลา เห็นชัดชัด สวยด้วย สวยจังเลย ชอบ ชอบดูมากๆเลยค่ะ ผักกาดหอมป่าเนี่ย สวยจริงๆ มัน แต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน เก็บไปก่อนที่เขาจะ เขาจะถอนทิ้ง ใบแก่ขนาดนี้พอต้มก็ ก็เปื่อยค่ะ แล้วที่เป็นหนามๆเนี่ย <laughs> ที่ no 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 ที่เป็นหนามๆนี่ไม่ทิ่มปากนะคะ มีน้องถามว่าที่เป็นหนามๆไม่ทิ่มปากเหรอ ไม่ทิ่มปากค่ะ มันเปื่อยไปเอง มันมาโดนต้นเนี่ยค่ะ ต้น ต้นมะเขือบ้าเนี่ย ไม่ใช่ชื่อมะเขือบ้านะคะ เรียกเขาไป เรียกเอง อืม พอละ เก็บอีกหน่อยนึงดีกว่า อายไหม น้องอย่าไปเห่าเขาสิ อืม เสียดายที่ช่องแช่ แช่แข็ง มัน มัน มันเต็ม เพราะว่ามันไม่ได้ มันไม่ใช่ว่า คนอื่นเขามีตู้แช่แข็งไงคะ ก็แช่อะไรได้หลายอย่าง โห ถ้ามีตู้แช่แข็งเหมือนคนอื่นค่ะ จะต้ม จะต้มเอาไว้แกงในช่วง ในช่วงที่ไม่มีค่ะ ดีวันนี้ไม่มีเสียงเพลงแทรก โอ้โฮ นี่ มันมาก โอ้โฮ เก็บผักเก็บ เก็บผักเก็บเห็ดเนี่ย มันเป็นการเอาแมลงเข้าบ้านด้วยนะคะ โดยเฉพาะแมงมุม <laughs> ดูยาง น่าเสียดายไหมล่ะยางน่ะ เนี่ย ยาดีเลยแหละ นะคะ ทุก ทุกต้นเลย ที่เด็ดยอดมา เป็นยาง เมื่อกี้ไปเก็บตรงนั้น เกือบเต็มถุงแล้วค่ะ เกือบเต็มถุงแล้ว นี่ ตรงไหนอีก ลองตรงนี้สิ มันจะมีตัวเนี้ยค่ะ ไม่ใช่เต่าทองนะ ตัวอะไรไม่รู้มาดูดน้ำหวานอยู่ ขนาดใบทั้งซุกแล้วก็ใบเนี้ยขมนะ ยังมาดูดกินค่ะ เออ แถมมาดูดกินใบกระทิงหนามกระทิงอีก อ๋อ มันเต่าทองนี่ เต่าทอง <laughs> เต่าทองค่ะ ดอกหนามกระทิงนี่หอมมากๆค่ะ หอมหอม หอม หอมคล้ายดอกไม้ไทยบ้านเรา โอ้ เต่าทองเริ่มมาแล้ว นี่ค่ะ นี่ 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 ดูตรงนี้ เอาถุงวางไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ โถ ตรงนี้ก็ยังขึ้นมา ดูสิน่ะ นะคะ ยังเป็นหน้าผักกาดหอมนะ ดูตอนนี้สีเดียวกันกับดอกรัก อุ้ย นั่นไง เดี๋ยวพาไปดูก่อนค่ะ โอ้โห พี่ลาบ พี่ลาบกินขนมปังเหรอ <laughs> กินซะ กินซะ นี่ไง ที่ร้องห่านห่านอยู่นี่ ฝูงนี้นี่เอง เมื่อกี้ร้องนึกว่าตัวเดียวที่ไหนได้กี่ตัวเนี่ยค่ะ แปดตัว <laughs> มีความสุขแหละ ตรงนี้ต้องมี มีอาหารของเขา ไม่ใช่ว่าคนโยนให้นะคะ อาจจะมีพวกอาหารที่ลอยอยู่กับน้ำนะคะ พวกอาหารสัตว์น้ำน่ะ นี่ ดูค่ะว่าอากาศดีแค่ไหนล่ะวันเนี้ย ดูแสงแดดค่ะ แต่เย็นเย็น เย็นแบบเนี้ยเดินป่าเห็ดสบาย ดูค่ะ นี่แหละคือ คือคนที่มักง่าย กินเสร็จดูสิคะ ทิ้งตรงนี้เลย กินเสร็จทิ้งตรงนี้ ถ้าหากลมพัดแรงๆ มันจะหล่นปลิวลงไปในน้ำเลย แย่มากๆ แล้วก็เป็นภาระของพนักงานทำความสะอาด แล้วเห็นสีแดงๆนั้นไหมคะ พากันนอนอยู่ตรงนั้นนั่นน่ะ นอนแล้วก็ทิ้งขยะเกลื่อน แย่มาก อู้เหยินมาแล้วเหยิน เหยินมาแล้ว <laughs> เขาเป็นเพื่อนกัน เขาไม่เห็น เหยิน <laughs> Morning <laughs> บ๊ายบาย ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่กด Subscribe ให้ ขอบคุณอีกครั้ง สวัสดีค่ะ